กับดักหุ้นปันผลมือใหม่ 50% พลาด หุ้นปันผลเนี่ยต้องบอกว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็ชอบเนอะเพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าเราซื้อเข้าไปเนี่ยเราได้รับเงินปันผลนะครับแบบสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เงินอะไรประมาณนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่มือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพลาดก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับมือใหม่ก็ต้องอยากได้หุ้นที่มันปันผลสูง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้คืออยากได้ที่ปันผลสูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับตรงนี้ต่อเปิดดูนะครับบรรทัดนี้คือบรรทัดเงินปันผล สมมติเราอยู่ตอนปี 67นะครับหุ้นตัวนี้เราจะเห็นว่ามันโชว์ว่าปันผล 29% ปันผล 29% นะสมมติมือใหม่ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้เราก็จะได้ปันผลสูงมากเลยปีนึง 29% บ้าบอไปแล้วนะครับเราก็โอเคสนใจสมมติซื้อเข้าไปเนี่ย2บาท14ตังค์ซื้อเข้าไปเลยปันผล 29% สุดยอดพอปรากฏว่าครับปีต่อมา ราคาหุ้นครับจาก2บาทลงมาเหลือ1บาทด้วย แล้วดีเวเดนเงินปันผลปีนี้กลับไม่จ่ายนี่คือสิ่งที่มือใหม่เนี่ยต้องเผชิญก็คือว่าไปซื้อหุ้นที่เห็นว่ามันจ่ายเงินปันผลปีนั้นน่ะสูงสุดๆเอาอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติเรามาดูตัวอย่างนี้ นะเราอาจจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลเนี่ยปี66สมมุติเราอยู่ปี66ปันผล 28% อีกแล้วโอ้โหมันสุดยอดเลยนะแล้วปันผล 28% อ่ะซื้อเข้าไปเพื่อหวังจะได้ปันผลเนี่ย28 29% พอปีต่อมาปันผลลงเหลือ 2% จุดพลาดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับคืออย่างนี้ครับเวลาเราดูประวัติการจ่ายเงินปันผลเนี่ยมือใหม่จะดูปีเดียวไม่ได้ต่อต้องบอกว่าเราต้องดูย้อนหลังกลับไปว่าโอเคที่เขาบอกจ่ายปันผลสูงเนี่ยมันจ่ายปันผลแบบเนี้ยสม่ำเสมอหรือเปล่าสมมติดูไอ้ตัวนี้นะครับ ปีนี้จ่าย 29% ย้อนกลับไปไม่จ่ายย้อนกลับไปไม่จ่ายก็แสดงว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่บางปีสมมติกำไรไม่ดีหรือขาดทุนมันอาจจะไม่จ่ายปันผลนะครับเอาตัวอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อกี้สมมุติเราดูปีนี้มันจ่าย28แต่ย้อนกลับไปมันก็จ่ายแค่19นะย้อนกลับไปจ่ายแค่ 1% แสดงว่ามันจ่ายไม่สม่ำเสมอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาจากการที่ว่ากำไรมันไม่สม่ำเสมอส่วนมากจะเป็นหุ้นโภคภัณฑ์อย่างเช่นตัวนี้เป็นสายเรือนะครับปีที่กำไรแบบหมื่นล้าน 20,000 ล้านจ่ายปันผลเยอะแต่ปีนี้กำไรเหลือแค่พันล้านมันก็จะจ่ายปันผลลดลงนะครับไอ้หุ้นตัวอย่างตัวเมื่อกี้นะครับเราดูไปที่ตัวบรรทัด กำไรสุทธิ เนี่ยปีที่มันกำไร 19,000 ล้านเนี่ยโอ้โหกำไรเยอะมากก็จ่ายปันผลเยอะแต่ปีนี้ขาดทุน 2,000 ล้านนี่ขาดทุน 1,500 ล้านกำไรเหลือ400อะไรเงี้ยพอกำไรน้อยหรือขาดทุนมันก็จะไม่จ่ายแต่ตัวที่แบบจะจ่ายปันผลยกตัวอย่างเป็นตัวทิสโก้นะครับเราดูปันผลที่เขาจ่ายเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยจ่าย 7% กว่าหมดเลยมีจ่าย 6% กว่าอยู่ปีนึงตอนนั้นเป็นปีโควิดเห็นไหมครับเราดูไปที่บรรทัดกำไรสุทธิก็จะเห็นว่ากำไรสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นมือใหม่ต้องดูด้วยว่ากำไรสม่ำเสมอไหมและจ่ายปันผลสม่ำเสมอหรือเปล่าจะได้ไม่พลาดครับ